สองไม้ไปเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้แอปเปิลชาแนลสิพาพี่น้องมากินลูกชิ้นทอดจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นทอดก็สิมีอันหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิมีผักสลัด แล้วก็แตงกวา แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดจ้ะพี่น้อง ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนายเต้ย เพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง หิวแฮง สองไม้ไปเลยจ้ะ แซ่บคักจ้ะพี่น้อง หมด อันนี้ก็ต้นบักนาวจ้ะพี่น้อง ฝนตกจ้ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดแหมจ้ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดกับคุณยาย ฝนตกห้ำแอปเปิล ได้บ่หลายดอกจ้ะ ได้แกง มื้อนี้เอื้อยแอปเปิ้ลก็สั่งอะอิหยังก็จ้า สั่งเห็ดอันเห็ดเผิ้งขมแหมจ้า พอได้อยู่ พอได้แกงหนึ่งพอดีจ้า ร่วมกันกับคุณยาย คุณยายเอาให้แอปเปิลชาแนลไปให้เอื้อยอะ วันที่ 25 แอปเปิลก็กลับอันศรีบุญเรืองแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ได้แกงหนึ่ง หายากยากตัวจะได้จ้ะพี่น้อง มีแต่คนเคลียร์ เคลียร์ใบไม้เห็นไหมจ้ะ ไปหาอันฮอยเก่าเพิ่น ซั่วสิได้จ้ะพี่น้องเอ้ย หายากหายาก คุณยายกับแอปเปิลจน โอ้ย ไปยาย ยายกลับบ้านเถอะ <laughs> มันบ่ได้ เกือบบ่ได้จ้ะพี่น้อง หาประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงจ้ะ ไปประมาณเที่ยง กลับบ่าย 3 เนี่ยจ้ะ ฝนกะตก สีสวยงามมากจ้ะ นี่พี่น้อง ค่อยแซ่บ ลูกชิ้นเนื้อด้วยกัน ลูกชิ้นเนื้อ ลืมบักพริกหน่วยจ้ะพี่น้อง มาฮอดไกลแล้วค่อยอันนี้ มาไกลอยู่เด้จ้ะบ้านย่าเนี่ย กลับบ้านยายในเตย <laughs> ก็เลยบ่ได้กลับไปเอาจ้ะพี่น้อง ลืม ก็ขอบอันบุญขอบคุณสุกูสุคนเด้อจ้ะพี่น้อง ที่เป็นกำลังแรงใจให้แอปเปิลชาแนลกับนายเตย ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ทั้งต่างประเทศ ประเทศไทย ประเทศเพื่อนบ้านเนาะจ้ะ ผิดพลาดอีหยัง แอปเปิลชาแนลกับนายเตยก็ขอโทษขออภัยในเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อจ้า พลาด ยุงลายก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง อยู่ในป่าแห่งหลายจะไปเก็บเห็ด คุณยายก็เก่งเก่ง ปีนภู พาแอปเปิลปีนภูจ้ะพี่น้อง ปีนภูขึ้นไปแล้วก็อ้อม <laughs> ม่วนดีอยู่จ้ะ แซ่บคักแซ่บแน่จ้ะ หนังกรอบจ้ะ กินหมดบ่เบิดจ้ะพี่น้อง ฝนตกยังฮ้อนอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดซะได้บ่จ้า คนไปเก็บเห็ดหลายหลาย เพิ่นได้มาคนละกะต่าพี่น้อง แอปเปิลกับคุณยายไปวังเที่ยงนี่เนาะจ้ะ โอ้ย ยุงกัดนี่พี่น้อง ให้มันหมดแล้วจ้ะพี่น้อง เหลือแค่สองไม้เอง แล้วแลงเด้อจ้ะนี่ แอปเปิลบ่กินข้าวอีกเด้อจ้ะ หมดจ้ะพี่น้อง ตบมือให้เจ้าของกันจ้ะ กินหมดเก่งมาก โอเคจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ แอปเปิลชาแนลก็ลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแอปเปิลชาแนลเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า